สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโด Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาตามหาการ์ดใหม่ที่ชื่อว่า EVO แสงแห่งอนัตการอัตลันนะอู้ชื่ออ่านยากมากๆเลยนะครับการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดตัวละครย้อมสีปะเราไปดูความสามารถของการ์ดนี้กันนะ นี่นะครับ EVO แสงแห่งอนัตการอัตลันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 90 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะครับใช้ได้2ครั้งนะมีโอกาส 85 เปอร์ป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับนะครับยังไม่หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์เนบิวล่านะครับเอฟเฟกต์นี้เนบิวล่าเนี่ยมันน่าจะคล้ายกับความสามารถของลูกไฟซาโฮแน่เลยเมื่อฝ่ายตรงข้ามไปตกนะก็จะถูกยกเลิกความสามารถ 70 เปอร์นะครับผม มาตอนความสามารถที่2นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 90 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งนะครับความสามารถ tackle สุดแกร่งเนี่ยก็ เลือกนะครับเลือกไปข้างหน้าได้ 12 ช่องนะถ้ามีฝ่ายตรงข้ามอยู่ในระยะ12 ช่องก็จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปด้วยนะครับความสามารถเนี่ยมันคล้ายกับความสามารถ tackle ของกอนนั่นเองนะครับผม อย่างไม่หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับถูกเอฟเฟกต์ความกลัวนะก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชาร์จโล่ไม่ได้3 turn นะว้าวนี่มัน เป็นความสามารถของกอนเลยนะครับ การ์ดเนี่ยมันน่าจะเป็นการ์ด สายป่วนบวก ความโหดนิดๆ <laughs> มั้งนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาถุงมือแห่งแสง A บวก2ชิ้น ตราสัญลักษณ์ A 2ชิ้นชุดเกราะ A 2ชิ้นคทา A อีก2ชิ้นนะครับก็จะแลกเงาของอัตลัน S ได้นะแล้วเราต้องหานะครับ portal แห่งความมืด A บวกอีก5ชิ้นนะครับเพื่อแลก portal ไฟ S นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สะสม portal ไฟ S นะครับ1อันบวกกับเงาของอัตลันอีก4อันนะครับเพื่อแลก Evo อัตลันว้าว <laughs> แลกแพงไปไหนเนี่ย ถ้าจะแลกแสงแห่งอนัตการอัตลันนะต้องหา portal ไฟ S 1อันนะครับแล้วก็เงาของอัตลันอีก5ใบนะครับแต่ถ้าใครนะครับไม่อยากจะได้การ์ดแสงแห่งอนัตการอัตลันนะก็เอามาแลกเกรต้าได้นะครับนี่นะ มี costume ด้วยนะครับจากการแลกนะ แสงเนี่ยนะครับมีขายนะครับมีขาย ใน ร้านค้านะ ฟับนี่มีใช้ เงินจริงซื้อนะครับราคา179 บาทแล้วก็ ใช้เพชรซื้อได้นะครับในราคา 7,999 เพชรว้าว ใครที่อยากจะได้ costume อะไรก็ <laughs> ไปจัดกันเลยนะปะเราไปสุ่มกันนะครับผมมีเพชรอยู่ 20,000 กับอีก500เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะปิดได้หรือเปล่านะเริ่มสุ่มเลยนะ ตากับ คาถานะครับ ชุดเกาะ ชุดเกาะ เกาะไม่ใช่เด้ <laughs> ตาแล้วก็คาถาว้าว A บวกยังไม่ออกเลยนะผมว่า A บวกนี่แหละน่าจะยากเหมือนเดิมนะครับ ว้า A ล้วนๆ A ล้วนๆ A ล้วนๆ A บวกอยู่ไหนเพื่อน โอ้โห คาถาล้วนๆเลยคาถา A ทั้งนั้น คาถา ชุดเกาะตราโอ้โห <laughs> อ๋อ สุดยอดไปเลยทุกคนโอ้ย อีเวนต์สูบเพชรปะเนี่ย โอ้โห 3,000แล้ว A บวกยังไม่ออกเลย เจริญพวงนะ A บวกยังไม่ออกสักใบเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นพอเท่า พอเท่ามาแล้วหนึ่งอัน เท่าไหร่เนี่ย เกือบ 4,000 ตายตายตาย A บวกไม่แทบจะไม่ออกเลยอ่ะ A บวกไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ อ่ะเดี๋ยวไป เปิดอันนี้ก่อนนะของแถมก่อนนะของแถมนะครับของแถม ของแถม นี่ไง คาถา คาถาเอ <laughs> คาถาเต็มบ้านเต็มเมือง จุดเกาะ ชุดเกาะ ตา คาถา ตา ตา ชุดเกาะ ชุดเกราะ คาถา ชุดเกราะ คาถา คาถา ชุดเกราะ ชุดเกราะ ชุดเกราะโอ้ย ชุดเกราะ <laughs> คาถาโอ้เอบวกไม่ออกเลยอะไรครับเนี่ย ตายตายตาย 4,000 ใช่ไหมเนี่ย 4,400 แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยไอ ถุงมือเนี่ยไม่ออกเลยไอบวกตายตายตายอย่างนี้ 4,000 ยังไม่ได้เลย จากไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โหคาถานะ ชุดเกาะกับคาถา คาถา คาถากตรา ไอ้บวกไม่ออกเลยอ่ะทุกคนบั๊กปะเนี่ย มาแล้วโถ 5,000 เหรอมาชิ้นแรก อย่างนี้อ่ะ <laughs> โอ้ โหไม่ออกเลย สุ่มหายสุ่มหายเลยเนี่ย โอ้ถุงมือไม่ออกเลย เพื่อนถุงมือมาหน่อย โอ้โห ไม่ออกเลยอ่ะยากนะเนี่ย ชิ้นที่สองโอ้ การมันโหดเหรอเพื่อนทำไมมันออกยากจังเลย เท่าไหร่เนี่ย 8,000 8,400แล้วสุ่มต่ออีกหน่อยนึง เดี๋ยวสุ่ม ให้เหลือ 10,000 แล้วค่อยเปลี่ยนภาษานะครับ เผื่อภาษาอื่นมันจะออกดี <laughs> เพชรยังหมดเราก็ยังมีความหวังเว้ยยังไงใจเย็นเพื่อน โอ้ เอมารัวๆเลยเอาเอบวกมาให้เราหน่อย ยังไงเนี่ยอึ๊บโอ้โห แค่ 10,000 10,000ได้เนี่ย ได้ถุงมือ2 อันน่ะโอ้โหบ้าไปแล้ว มาดูของแถมกันนะครับว่ามันจะได้เพิ่มบ้างหรือเปล่านะครับฟับ เอบวก เอบวกอยู่ไหน โอ้โหได้ portal มาหนึ่งอัน โอ้โหได้ portal มาหนึ่งอันนะแต่ว่าไอ้กรงเล็บไม่ออกเลย เดี๋ยวไปเช็คก่อน ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อน 10,000 กับ 400ฮะ 10,000 กับ 400ได้ S ขึ้นหนึ่งอันเหรอแล้วก็ได้ เนี่ย portal แห่งความมืดเหรอ อีก3อันอ๋อรวมแล้ว3อันนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะ ผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าภาษาอินโดเนี่ยมันจะออกดีบ้างหรือเปล่านะไป สุ่มต่อนะครับ ตอนเนี้ยขาดนะครับขาดไอ้ถุงมือเนี่ยประมาณ8ชิ้น แล้วก็เอบวก portal แห่งความมืดเนี่ยอีก2ชิ้นนะ โอ้โห มีแต่เอล้วนๆทุกคน น่ะ ไม่ออกนะครับไม่ออกนะ โอ้โห สุ่มหายสุ่มหายเลย ไม่ออกเลย ยากไปไหนครับเนี่ย ตายตายตาย ผมกะว่าถ้าปิดแค่ถ้า 15,000 นะถ้าปิดแค่ 15,000 ผมเนี่ย จะเอาเพชรเนี่ย ไปสุ่มไอ้วัตถุดิบเพื่อไปแลกอัญมณี คอนตูมไงอ่ะมาแล้ว อันที่3นะ โอ้โห ขาดอีกเยอะ โอ้ ตาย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 เอาอีกสัก1,000จะไปเปิดของแถมไง4ละ โอ้กะว่า <laughs> จะไม่ให้ผู้เล่นได้เล่นกันเลยเหรอเนี่ยโอ้5แล้วทุกคน5แล้ว5แล้วตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ 5,000 นะ เราไปเปิด ของแถมกัน รับเสร็จแล้วนะ ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อได้ พอท่อแห่งความมืดมาอีก1อันนะ ปั๊บ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 15,000 นะครับสภาพ 15,000 นะได้ A บวกถุงมือเนี่ย5อัน ส่วน พอท่อแห่งความมืดเนี่ย A บวกเนาะได้มาอีก4ขาด1นะครับอันนี้ขาด1อันนี้ขาด1อันนี้ขาด5โอ้ย ยังขาดอีกเยอะทุกคนดูดิ 5,000 สุดท้าย มันจะปิดได้ไหมเนี่ย S เลยไหม S บวกเลยก็ได้เฮ้ยเราหมดเยอะแล้วนะ ไม่มีอะไรติดเลยนะครับ ชื่อไม่ขึ้นนะ ถ้าเปิดได้ถุงมือเนี่ยเหมือนชื่อมันจะขึ้นนะครับ นี่ชื่อขึ้นนะครับนี่ ขาด4ถุงมือขาด4แล้ว มีความหวังแล้วมีความหวังแล้ว ยังไง ยังเงียบยังเงียบเพชรจะหมดแล้วเนี่ย ครบแล้วไอ้เนี่ยครบแล้วนะ A บวก พอท่อแห่งความมืดครบแล้วเหลือแค่ไอ้เนี่ยเหลือถุงมือ ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้น ชื่อขึ้น7แล้วขาดอีก3นะขึ้นเบิ้ลไหมเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นนะชื่อ ขึ้นไหม ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ จะได้รีวิวไหมเนี่ย <laughs> ชื่อขึ้นไหมเนี่ยโอ้โหชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้น โอ้โห A ล้วนๆไม่ติด ไม่ติด โอ้โห เดี๋ยวไปเปิดของแถมกันนะครับ ฟับ รับเสร็จแล้วนะครับดูซิ A บวกมันจะได้เพิ่มหรือเปล่านะฟับ เพิ่มไหมเพิ่มไหม โห โอ้ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับไม่ได้เพิ่มเลย ขาดเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีก3ส่วน อันเนี้ยครบแล้ว รับนะครับปั๊บ โหขาด A บวก3ชิ้นผมจะไปหาเพชรจากไหนเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะครับผมใครที่ทำก็ขอให้โชคดีขอให้หมดกันน้อยๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย